สวัสดีค่ะเราสู่ Memee channel ค่ะ เย้ หลังจากไม่ได้ลงคลิปกันมานานมากแบบนานมาก กี่เดือนหรือกี่ปี หรือกี่อาทิตย์อะอันนั้นก็เวอร์ละ ก็มาลงแล้วคือจริงๆอะเราอะจะทำคลิปไอ้รับของอะไรนะ Mission Circle แต่คือลี่เอา Mission Circle มาใหม่ ไอของวีอะเนี่ยคือฉันก็เลยไม่ได้รับ โอ้โห อดเลย วันนี้นะคะเราก็จะมาสุ่ม GRAMMA POPO กันนั่นเอง คือช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมนี้เลย เราขอโทษด้วยเนาะ คือติดเกมอื่น แล้วก็ติดตอนนี้ช่วงนี้คือกำลังฝึกวาดรูปอยู่ด้วยเนาะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ ถ้ามีใครอยากให้เราเล่น Roblox ไหม ถ้าเกิดมีคนอยากให้เล่นก็อาจจะทำคลิป Roblox ลงเนาะ ก็เดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ อุ้ยลืมให้ดูของรางวัล เดี๋ยวเราสุ่มอันนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันนะคะ อุ้ยลืมตัวคือไม่ได้ถ่ายคลิปนานไง โอเค เดี๋ยวเราไปดูของกัน โอ้ยสมองไปหมดแล้วทุกคนเรื่องออนไลน์หนักมาก นี่เปิดสุ่มรับของ GRAMMA POPO ที่อร่อยมากจนหยุดไม่ได้ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นของรางวัลจะเป็นเมกตาอันนี้เนาะ แล้วก็เป็นน้องหมูกระทะปาปุหรือว่าอะไรหรอ น่าจะใช่นะ <laughs> หมูกระทะปาปุ ติดเพลงจาก TikTok โอ้ยติดเยอะจริงๆอีฉัน โอเค คือเราสุ่มชาไปหนึ่งอันเนาะ ไม่มีอะไร <laughs> โอเค คือไม่ได้เข้าไม่ค่อยได้มาเข้าในเล่นเกมนี้เลยอะ เราจะสุ่ม 2013 เยอะหน่อยเนาะ นี่น่ารักสุ่มหนึ่งครั้ง อยากได้ชุดอะ คือเพชรดิฉันไม่ค่อยพีมีนะคะ คือแบบ ไม่ค่อยมีอะ <laughs> โอเค เก็บไว้ก่อน ลองไป 2014 สิ มีอะไรมั่ง เฮ้ย น่ารักนะ สุ่มรัก 2-3 ครั้ง เอ๊ะบะ <laughs> บากะบากะ ช่วงนี้ติดอ่านเว็บตูนมากเลยทุกคน ติดทุกอย่าง ฉันไม่ไหวละ มีมี่ไม่ไหวละทุกคน ตอนนี้คือติดมาก ติดอ่านหนัง ติดอ่านหนังการ์ตูน ติดโน่น ติดนี่ เอ้ย เป็นลม โอเค เอาอันนี้ก็ได้ อุ้ยอยากได้ชุดสีฟ้า สุ่มอีกรอบเดียวแล้วพอละ อีบะ <laughs> ปะโตนึกว่าลี่จะใจดีอ่ะ เดี๋ยวเราแบบไปทีละปีเลยละกันเนาะ ไป 2015 นะคะ ชื่อไป เฮ้ย ผมน่ารักนะเธอ เพชรฉันจะหมดก่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาเล่น LINE PLAY นะคะ พูดแบบนี้หลายรอบมากก็ไม่ได้กลับมาเล่นสักทีไอ้ปะ เนี่ย นี่คนนี้ใส่ไม่ดีแล้วบวกหนึ่ง เคสุ่ม ถ้าเกิดเผลอกด 27,000 นี่กรีดลั่นบ้านเลยนะ โห 3,000 เลยเหรอ พอแพงแพง ไม่สุ่มละ แพงมาก ช่วงนี้ประหยัดเพชรเนื่องจากคือนี่ไม่ได้ดูวิดีโอโฆษณาเลย ช่วงนี้คือแบบมีเพื่อนป้ายยานะคะ มีเพื่อนป้ายยาเกมแล้วหนึ่ง เฮ้ย แก สวยมาก เฮ้ยชอบอะ แป๊บนึงนะคะ ขอกด LINE interior ก่อนเนาะ interior น้อยนะ เฮ้ย ชาตินี้สวยนะทุกคน เราจะสุ่มของให้เพชรหมดไปเลย <laughs> ไอ้บ้า ช่วงนี้ก็คือแบบแค่มารับของ login ประจำวัน LINE Play เนาะ ไม่ได้เข้ามาเล่นเยอะ เดี๋ยวเราขอ cap ก่อนนะคะ อึบ cap สิ โอเค ชึบ เฮ้ยในชุดไหนขอดูชุดหน่อยสิ น่ารักนะ น่ารักน่ารัก อยากได้ผมสักทรงอ่ะลี่ อยากได้สักทรงนึงไม่ก็หมวกอันนึง โอ้โห ของตกแต่งยังมีน้อยยังอุตส่าห์ให้ นี่เราดวงดีหรือดวงตกนะคะ อุ้ยได้ผมแล้ว ขอบคุณค่ะไม่อยากได้หมวก อยากพูดอีกอย่างอยากได้อีกอย่าง ขออีกรอบนึงแล้วไปละ เคเลิก เพชรเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย 180,000โอ้โห จาก200,000ใช้เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เมื่อกี้ปีอะไร 2016 โอเค ต่อไป 2017 เสียงแปลกๆป่ะทุกคน เราทำไมรู้สึกว่าเราเสียงแปลกๆไงไม่รู้โอเค แค่จ้าไป นี่สุ่มไปเท่าไหร่ละอ้าว complete ตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย สุ่มไปเรื่อยๆแหละ <laughs> ชิวๆ ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ คือจริงๆอ่ะ เราเล็งชาติหนึ่งไว้ในปี 2013 อะไร อ๋อ เคยสุ่มแล้วใช่ไหม ใช่ มา อ๋อ ตกใจนึกว่าไม่เคยสุ่ม เพราะว่าคุ้นมากเอาจริงๆอ่ะอยากได้ชุดนะ สุ่มครั้งหนึ่ง อ่ะ สุ่มอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ได้ชุด จำได้เหมือนพี่อิดเคยใส่ปะ ชุดเนี้ย เห็นพี่อิดเคยใส่อยู่ มั้ง มั่ว มั่วเก่ง หวังว่าครั้งนี้จะไม่ได้แบบกดปุ่มไม่อัดเสียงเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ คือครั้งที่แล้ว <laughs> ลืมเปิดไอ้บ้า ไม่อยากมาอัดซ้อนคลิปแล้ว เดี๋ยวเราไปปี 2018 แล้วก็ 2010 3 แล้วก็ 2016 3 ปีแล้วก็พอแล้วกันเนาะคือประหยัด ประหยัด อุ้ยแตงโม ชาเซอร์ก็ยิ่งแตงโมอยู่จะแตงโมไปไหน ฉันไม่ได้ชอบกินแตงโมซะหน่อยสุ่มครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เนี่ยพูดไม่ใช่ชอบก็เอาน้ำแตงโมปาใส่หน้าฉันเลยนะอีลี่ <laughs> ว้ยล่าเลยจริงๆเรียนออนไลน์เสร็จ เล่นคอมอยู่นั่นแหละ เห่อคอมค่ะ อ่ะ ไป อุ๊ย ชาตินี้เคยมาแล้วใช่ อยากได้หมวก อ่ะ อ๋อ หมวกเป็นแบบนี้เหรอ สุ่มดีไหม สุ่มครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะ โอเค ไม่น่าสุ่ม เฮ้ย 170,000แล้วเหรอ เร็วมาก นี่เราใช้เพชรเก่งขนาดนั้นเลยเหรอทุกคน โห เร็ว ต้องเริ่มกลับมาเล่นแล้วแหละ มั้ง เดี๋ยวรอให้ถึง10นะคะ แล้วเราจะเลิกละ เลิก เนี่ย เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าเอาแค่3ปี เนี่ย เด็กไม่ดีนะคะทุกคน แตงโมอีกแล้ว อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย แตงโมอีกแล้ว เป็นอะไรกับแตงโมมากไหมเนี่ย คือดิฉันไม่ใช่ชอบกินแตงโมนะคะ คือชอบกินสตรอเบอรี่กับองุ่น คือเอามาไหม เป็นอะไรกับสีแดงก่อน เอาอยากชกกับฉันไหมล่ะ น่ารักอยู่นะ อันนี้ของอะไรนะ Alice in Wonderland ปะ ผิดปะ ผิดเรื่องปะเนี่ย โอ้ยมั่วเก่ง คือนี่ไม่ได้ค่อยดูดิสนีย์เยอะอะทุกคน ถ้าใครรู้ก็มาบอกได้นะคะ คือนี่ไม่ค่อยดู อึบสุ่มสักหน่อย โอ้โห อยากได้ผมม่วง ได้ผมแดงเฉย คุณพี่ Rockstar สุ่มอีกรอบแล้วพอละ โอเค เลิก เลิกค่ะ โอเค คลิปนี้เราจะสัญญาว่าเราจะทำปกคลิป อุ้ยโอ้โห เกือบให้ทุกคนดูเอของที่ทุกคนส่งให้ละ เกือบไปแล้วไงมิมี่ เธอนี่มันคนไม่ดีจริงๆ เฮ้ย พูดไปเรื่อยทุกคน อย่าเชื่อใจอีนี่มาก โอ้ ของวันนี้ได้เยอะอยู่นะ คือแบบตอทออ่ะ เสียไป คือนี่ไปสุ่มตอทอไง เสียไปเยอะมาก ของได้น้อยมากเลย โอเค คือครั้งเนี้ย ไอของแบบไอล็อก ไออันเนี้ย ไม่ใช่ login ไออะไรนะ รับรางวัลอะไรสักอย่างนั่นแหละ <laughs> อ่ะ สมองไปหมดละ คือแบบน่ารักนะ คือแบบมันเป็นหมูกระทะ หรือหมูอะไรก็ไม่รู้ หรือเนื้ออะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> เขาไม่ได้บอกแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไง คือน่ารักนะ เอาไว้แต่งเป็นธีมอาหารน่ารักมากเลย เนี่ยเราจำได้ว่าชุดนี้พี่อิดเคยแต่งแหละ มั้ง มั่ว มั่ว หยุดมั่วได้ละ เราจะแต่งเป็นธีมอะไรดี ทุกคนตีมจากธีมชุดนี้ หรือชุดนี้ หรือผมนี้อ๋อเลือกไม่ถูก ไอ้ ทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญเรา เราเหงา เราเหงามากอย่าอะไรเราเหงามากเบอร์เหงา เอาเป็นว่าเอาแต่งชุดนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะรองเท้าแมวใส่ให้มันมีประโยชน์หน่อย อันไหนสวยกว่า ทุกคนบอกมึนหัว <laughs> หรือแมวดี หรือนี่ดี หรือนี่ดี เอ้ยถืออันนี้ดีกว่า อ่ะเอาอันนี้ก็ได้ทุกคน เราว่ามันเหมาะสุดละ อ่ะถือแตงโม พิธี เอากับ ชึบ แตงโมไป ถือว่ารับพิธีเปิดการที่สุ่มเจอแต่กาชาติแตงโมและสีแดงเลย แดงแดง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วเราทิ้งไอ user Roblox ให้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้จะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์เนาะ หรือไม่ก็ description ตอนนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เหือเหือเสียงไปหมดละ